สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศเลยนะครับ วันนี้ถึงคิวของพี่พลจะพาน้องๆออกไปท่องเที่ยว และหาแรงบันดาลใจในการทำชิ้นงานกันแล้วนะครับ รับรองว่าน้องๆต้องอยากจะออกไปเที่ยวตามแน่เลยจะเป็นที่ไหนและชิ้นงานจะเป็นอะไรไปดูเลยครับ
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
ศิลปะสีดิน สวัสดีครับ วันนี้พี่พลพามาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ พี่พลจะพาไปดูโลกลึกลับที่มนุษย์ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ เพราะว่าเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตกระดึบ กระดึบ น้องๆรู้ยังครับ ก็คือไส้เดือนนั่นเองครับพอนี่เลยครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าโซนพิพิธภัณฑ์ดินโดนครับ จะมีความรู้เกี่ยวกับโลกใต้ดินให้เราค้นหามากแค่ไหน ตามพี่พลเข้าไปเลยครับ มาเลย โอ้โห ถ้าให้พี่พลเดานะครับ พี่พลว่าน่าจะเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตใต้ดินครับ เพราะว่าพี่พลรู้จักตัวหนึ่งก็คือไส้เดือนครับ แต่ที่เหลือเนี่ยยังไม่รู้จักเลยครับ อย่างนั้นคงต้องตามหาความรู้ต่อ พี่พลว่าตรงนี้น่าจะเป็นศิลปะตั้งแต่สมัยโบราณแล้วล่ะครับ ดูสิแปลว่าศิลปะเนี่ยก็มีมาตั้งแต่สมัยนู้นโบราณเก่าตั้งแต่พี่พลยังไม่เกิด ตั้งแต่น้องๆยังไม่เกิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นศิลปะเนี่ยเป็นอะไรที่สนุกสนานมาก มีตั้งแต่ก่อนยันปัจจุบัน โอ้โห พี่พลว่าอันเนี้ยเขาน่าจะจำลองชั้นของดินครับน้องๆ เพราะว่าเนี่ยแต่ละชั้นเนี่ยก็มีสีที่ต่างกัน อย่างนั้นขอเข้าไปดูใกล้ๆก่อนนี้นะครับ พอได้มาเห็นใกล้ๆอย่างนี้นะครับ เห็นละเอียดมากว่าทรายแต่ละอันเนี่ยมันกลืนกันครับ แล้วก็แต่ละสีเนี่ยโห บ่งบอกชั้นของมันได้ดีมากเลยครับ และนี่เลยครับ สิ่งที่พี่พลประทับใจมากเลยก็คือตรงนี้เลย ตรงที่ดินเนี่ยมีหลายสีครับ แล้วถ้าเราเอาสีของดินไปทำศิลปะล่ะ จะเป็นยังไง ไปดูกันครับ มาครับเรามาทำงานศิลปะจากดินที่อยู่ใกล้ตัวกันดีกว่า ลองสังเกตดูนะครับ ดินที่บ้านน้องๆเนี่ยมีสีอะไร เพราะว่าสีของดินนะครับจะมีสีที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ เช่นนี้นะครับจะเป็นสีทั่วไปก็คือดินสีน้ำตาล เรามาเริ่มงานกันเลย เทน้ำกันเลยครับ นี่เทน้ำให้ผสมกับดินอย่างนี้ พอประมาณหนึ่งนะครับเราก็ใช้พู่กันคนได้เลยครับขั้นตอนนี้นะครับคือ เราต้องทำให้ดินเนี่ยละลายไปก่อนนะครับ คนพอประมาณแล้ว ได้กลิ่นดินออกมาเลยครับเรามาลองแตะลงกระดาษดีกว่าว่าสีที่ออกมาจะเป็นสีแบบไหน ชึบ โอเค นี่เลยครับสีที่พี่พลต้องการนี่เลย ถ้าเรายิ่ง คนเนี่ย ดินเนื้อดินนะครับมันก็จะยิ่งติดพู่กันขึ้นมาเพราะฉะนั้นสีที่จะได้ก็จะยิ่งเข้มนะครับนี่แบบนี้เลยพี่พลนะครับวันนี้จะวาดเป็นรูปดอกไม้นี่เลยแบบนี้เลยเติมก้านให้มัน วันนี้จะวาดเป็นทุ่งดอกไม้นะครับรอบแรกที่พี่พลลงพู่กันเนี่ยมันจะเข้มที่สุดแล้วพอแตะแตะแตะไปเรื่อยๆหลายๆครั้งเนี่ยก็จะยิ่งสีอ่อนลงครับ อยากให้เป็นดอกใหญ่ขึ้นจะใช้พู่กันที่ใหญ่ขึ้น มีดอกไม้อย่างเดียวก็อาจจะดูโล่งไปเพราะฉะนั้นเพิ่มเส้นที่พี่พลเพิ่มนะครับจะทำเป็นต้นหญ้านะครับ เติมใบให้ต้นหญ้าของเรายิ่งใบข้างบนก็จะเล็กลงมาข้างล่างนะครับก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วความถี่เนี่ยก็จะถี่ขึ้นอย่างนี้ครับ ทับในส่วนของดอกไม้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยทุ่งหญ้าเนี่ย มันจะเกิดการซ้อนกันของพวกใบไม้ดอกหญ้าเล็กๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร ใบใหญ่ขึ้นก็อาจจะ เติมใบคีบภูกันขนาดใหญ่ลงไปครับ ต่อที่ใบนี้ปุ๊บ เห็นสีเข้มนะครับ ดอกเล็กเราก็ใช้ใบเล็กหรือพู่กันเล็กครับ สุดท้ายแล้วครับเป็นดอกหญ้า อาจจะใหญ่กว่าอีกข้างก็ได้ครับนี่ตอนนี้ทุ่งดอกไม้ของพี่พลก็เสร็จแล้วครับแต่ต้องการเติมแมลงเข้าไปครับแมลงที่เติมเข้าไปก็ต้องเป็นผีเสื้อครับเพราะว่าเน้นความน่ารักตัวใหญ่หน่อยดีกว่าเป็นผีเสื้อที่กำลังตอมดอกไม้อยู่ครับนี่กดพู่กันทีเดียวลากมาอย่างนี้ แล้วก็ปีก เติมหนวดให้ผีเสื้อด้วย อีกตัวตัวเล็กๆบ้าง เป็นเกสรเล็กๆที่ร่วงออกมา เสร็จแล้วครับภาพทุ่งดอกไม้ที่มีผีเสื้อกำลังตอมอยู่ เพื่อนๆสามารถจินตนาการภาพอื่นที่ไม่ใช่ภาพนี้ก็ได้นะครับ อาจจะดูแล้ว ดินสามารถวาดวิวแบบไหนได้อีกอาจจะทำเป็นภูเขาทะเลทรายหรือว่าทะเลที่มีน้ำ ก็ลองออกแบบได้ครับหรือจะลองใช้ดินหลายๆสีมาอยู่ในภาพเดียวกันก็สามารถทำได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสีจากธรรมชาติของดินก็เป็นศิลปะสวยๆแบบนี้ได้ ไม่แน่นะครับถ้าน้องเจอดินที่อยู่ใกล้ตัวน้องๆเนี่ยก็สามารถเอามาทำศิลปะแบบนี้ได้นะครับแล้วอาทิตย์หน้าพี่พลจะพาไปเที่ยวสนุกกับศิลปะที่ไหนอีกต้องติดตามชมกันให้ได้นะครับอาทิตย์นี้ขอตัวไปเดินเที่ยวเล่นต่อกันนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายไปก่อนนะ
ช่วงสอนศิลป์ inbox
เอาละครับขอบคุณพลด้วยนะครับผมไปสนุกสนานกันข้างนอกมาคราวนี้มาถึงช่วงที่จะได้เห็นชิ้นงานของน้องๆกันแล้วกับสอนศิลป์ inbox ครับเริ่มที่ข้อความแรกนะครับสวัสดีครับพี่โจผมชื่อ EQ ครับใช้เวลาว่างจากการเรียนออนไลน์มาวาดรูปคลายเครียดครับภาพนี้มีชื่อว่า Dinosaur Land มีไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์เลยครับมีเรื่องราวการคงอยู่ของไดโนเสาร์นะครับแต่เรื่องราวของการจากไปของไดโนเสาร์ด้วยนี่ที่พี่โจเห็นบนท้องฟ้าฝั่งหนึ่งเป็นสีฟ้าอีกฝั่งหนึ่งเป็นสีแดงที่เกิดจากความร้อนแรงของอุกกาบาตที่ตกลงมาคนที่ดูรูปนี้รู้เลยว่าน้อง EQ ได้ศึกษาหาข้อมูลนี้มาไม่ใช่แค่ว่าจะมาชื่นชอบไดโนเสาร์ธรรมดาธรรมดานะแต่ว่ารู้ด้วยว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงเก่งมากเลยคนต่อมาครับสวัสดีค่ะหนูชื่อตะวันติดตามรายการสอนศิลป์ทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยค่ะหนูชอบพี่โจพี่พลและพี่เคที่มากค่ะหนูอยู่ป.2 ค่ะส่งภาพวาดมาให้พี่ๆดูด้วยนะคะนี่น้องตะวันน่ารักจังเลยนะครับผมมีเป็นบ้านแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆมีรูปวาดน่ารักน่ารักบ้านประตูหลากสีพี่ตัวอยากรู้เพิ่มเติมมาเข้าหลังเดี๋ยวเขียนเล่ามาในข้อความที่ส่งมาด้วยเลยนะมันมีหัวสีม่วงๆกับหัวสีดำขาวเป็นคล้ายๆกับหน้ากากแมวอยู่อยากรู้เลยว่ามันคืออะไรเฮ้ยน่าสนใจมากขอบคุณตะวันมากเลยนะครับส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ www.facebook.com/สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ @thaipbs.or.th ตู้ปน12ปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพ10404 ครับหมดเวลาลงเรียบร้อยนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสอนศิลป์ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับผมทางไทย PBS พี่โจลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน